อันนี้บอกว่ามีคะแนนนักเรียนตามนี้นะครับ20ถึง30ช่องละ10ช่องละ10เนาะจนถึง90เลยนะครับ กมลและกองทองเนี่ยเป็นนักเรียนในกลุ่มข้างบนนี้ กมลได้คะแนน ตำแหน่ง ควอไทล์ที่3เลย กองทองได้ตำแหน่งเดซายที่9นะฮะโอ้กองทองเก่งนะ ถ้าคะแนนเต็ม120เนี่ยกองทองได้คะแนนมากกว่ากมลเท่าไหร่ ไม่ใช่เท่าไหร่ด้วยนะถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> ถามเยอะจัง <laughs> โอเคไหม ถามกี่เปอร์เซ็นต์เหรอ ก็ได้อ่ะคิดก็ได้มา <laughs> คือให้หาคอทายที่3อ่ะ กับเดซายที่9อ่ะ นะครับ ว่ามีค่าเท่าไหร่ นะ อ่ะก่อนอื่นก็ต้องหา CF ก่อนนะเวลาทำอย่างเงี้ย ให้หา CF ก่อน อุ้ย แบบเนี่ย พี่อยากดันให้มันอยู่ข้างซ้าย พี่จะได้มีที่เขียน <laughs> โอเค แล้วข้างขวาพี่จะเอากระดาษมาแปะ พี่จะได้มีที่เขียนโอเค เยี่ยม มาก่อนอื่นหา CF ก่อน CF เท่าไหร่บ้างครับ ช่วยกัน2เขียนไม่ตรงเลย ถัดไปก็คือ7แล้วก็15ใช่ไหม แล้วก็ เท่าไหร่วะ39ใช่ป่ะ แล้วก็49แล้วก็59แล้วก็60คือมีนักเรียน60คนนะ คือจริงๆโจทย์ไม่ได้บอกนะว่ามีนักเรียนกี่คนแต่ว่าเราหาได้จาก ความถี่สะสมเนี่ยนะครับมีนักเรียน60คน ให้หาอะไรบ้างนะลืมแล้วคอไทยที่3นะมาหา Q3 ก่อนเลย Q3 น่าจะอยู่ตรงไหนครับ ก็คือ60คูณ3ส่วน4ใช่ปะ 4 1 4 4 5 20คูณ3 3 5 15ใส่5ก็คือ45นะ Q3 อยู่ที่ตำแหน่ง45ฮะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นะครับ โอเคไหมอยู่ตรงนี้ มาพี่จะหาแล้ว Q3 เท่ากับ ขอบล่างฮะ เท่าไหร่วะตรงนั้นอะ เขียนก็เอียง 60.5 บวกด้วย เท่าไหร่ดีครับ45ใช่ป่ะ ลบด้วย ชั้นก่อนหน้านั้นเนาะ ชั้นก่อนหน้านั้นคือ39นะครับ ส่วนด้วยชั้นนั้นก็คือ10คูณ10จบไหม10ตัด10นะ6นะ คือ 66.5 นะนี่คือคะแนนคนแรกนะครับ อีกคนนึงเขาเอาอะไรอ่ะ เดซาย9นะ เดซาย9อีกคนนึงเอาเดซาย9เดซาย9จะอยู่ตรงไหนฮะ ก็ทั้งหมดมี60คนคือ9ส่วน10คูณ60ใช่ป่ะ0ตัด0 9 5 4 5 9 6 54ครับ54อยู่ไหนเอ่ย อยู่กระเถิบมาหน่อยนึงใช่ไหมมา เดซาย9ก็เท่ากับขอบนะฮะ เท่าไหร่วะ 70.5 บวกด้วยเดซาย9คือ54ตรงนี้คล่องแล้วยังอ่ะ คล่องแล้วใช่ไหม ลบด้วยตำแหน่ง ก็คือ49นะ ส่วนด้วยในนั้นอ่ะก็คือ10คูณ10นะครับ10ตัด10ไป54ลบ49ก็คือ5นะ 75.5 คะแนนครับ เอาล่ะเราได้คะแนน2คนแล้ว ทีนี้โจทย์ถามอะไรต่อครับ โจทย์ถามอะไรต่อแอบดูดิ กองทองกมล ได้คะแนนในตำแหน่งคอท้ายที่3นี่คือกมลนะ กมล ส่วนอันล่างนี่กรองทองนะ ถ้าคะแนนเต็ม120กองทองได้คะแนนมากกว่ากมลอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้ช่วยคิดก่อนว่ากองทองได้คะแนนมากกว่ากมลอยู่กี่แต้มก่อนครับกี่แต้มฮะ
อืม
ก็เอา 75.5 ลบใช่ป่ะ
อืม
66.5 ใช่ไหมครับ ได้9แต้มใช่ป่ะ แล้วค่อยคิดว่า9เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คือ9ส่วนคะแนนเต็มคือ120คูณ100ทันไหม
อืม
เอาแม่3ตัดนะ3 4 12 3 3 9นะ4เนี่ย ได้ 2.5 ใช่ป่ะ แล้ว 2.5 คูณ 3 ได้เท่าไหร่ครับ3 5 15ใส่5ทด1 3 2 6เป็น 7.5% ครับผม ตอบ เรียบร้อย ใช่ 7.5% ในที่สุดก็คิดได้แล้ว ฟึบฟึบอันนี้ขึ้นมาจะได้รู้ ฟึบ 7.5% โอเคไหม ผ่านไหมฮะ เสร็จแล้วบอก